หลังจากวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกกระดาษเปล่าแบบนี้ก็จะไม่มีค่าอีกต่อไปใช่ไหมคะ ดีกว่าจะขยำทิ้งวันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานกันดีกว่าค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็จะมีกระดาษทั้งหมดสองแผ่นครึ่งนะคะนำมาตัดครึ่ง ตุ๊กแนะนำให้ใช้เป็นกระดาษแบบนี้นะคะ ที่มีมุมขอบแบบนี้ก็จะได้เป็นตัดออกมาเป็นสองแผ่นค่ะ แล้วก็มีกาวกรรไกรแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูวิธีการพับกันเลยค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆตัดครึ่งแล้วพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ทั้งสองด้านนะคะ พับให้เป็นสามเหลี่ยมเข้าหากัน โดยใช้หันมุมแหลมขึ้นด้านบนค่ะ เราจะได้พับง่ายนะคะเพื่อนๆ กรีดกระดาษให้เป็นรอย หลังจากนั้น หมุนกลับอีกหนึ่งด้าน พับให้เป็นสามเหลี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ เราจะทำทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ แต่วันนี้ตุ๊กจะทำตัวอย่างให้ดูเพียงแค่หนึ่งชิ้น จากนั้นให้พับครึ่ง ให้เพื่อนๆใช้ด้านนี้นะคะ มันจะมีสองด้านใช่ไหมคะ จากนั้นให้กางกระดาษออก ใช้มือด้านขวากดที่มุมปลายไว้ค่ะ แล้วยกกระดาษขึ้น ให้มาบรรจบกันตรงเส้นนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้พับลงมาค่ะ กดกระดาษให้เป็นรอยชัดเจนนะคะ แล้วยกขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้เป็น สองแฉกแบบนี้ค่ะ จากนั้นกางออกค่ะ กางออกแล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อย เราจะทำแบบนี้ทั้งห้าชิ้นเลยนะคะ วันนี้ตุ๊กขอตัดจบเป็นการทำเสร็จทั้งห้าชิ้นแล้วเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบนะคะ ให้เพื่อนๆนำกาวมาทามุมนี้ค่ะ หรือจะทาอีกหนึ่งมุมก็ได้นะคะ เพื่อนๆจะเลือกทามุมไหนก็ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลย หากขั้นตอนไหนที่เพื่อนๆทำไม่ทัน สามารถกดหยุดคลิปหรือปรับลดความเร็วลงได้นะคะ จากนั้นให้นำหนึ่งชิ้นมาประกบเข้ากันค่ะ ชิ้นต่อไปก็ทำเหมือนกันนะคะ ให้ทากาวมุมนี้ค่ะ หรือว่าจะใช้อีกหนึ่งมุมก็ได้ค่ะเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆสะดวกเลย สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาสาระดีๆของคลิปนี้ที่จะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ก็คือประโยชน์ของเหรียญโปรยทาน เพื่อเป็นของขวัญหรือว่าของชำร่วยในโอกาสพิเศษต่างๆ จะช่วยสร้างบรรยากาศสร้างความสุขให้กับผู้ที่ได้มาร่วมงานนะคะ อีกอย่างเหรียญโปรยทานยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว หรือสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อนในขณะที่เราช่วยกันทำค่ะ ขั้นตอนต่อไปมุมสุดท้ายให้เพื่อนๆใช้กรรไกรตัดที่ปลายมุมออกเล็กน้อยค่ะ เพื่อนๆก็จะได้เป็นลักษณะรูปดาวแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทากาวหนึ่งฝั่ง เหลืออีกหนึ่งฝั่งไว้เราก็จะใส่เหรียญตรงขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ก็นำชิ้นงานมาประกบกันนะคะ จากนั้นก็นำวัสดุตกแต่งมาใส่ค่ะ หรือเพื่อนๆจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ สำหรับตุ๊กวันนี้ตุ๊กใช้เป็นดิ้นทองแล้วก็ลูกปัดสีทองขนาดหกมิลในการตกแต่งค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญลงไป จากนั้นก็ทากาวแล้วก็ปิดกระดาษตรงนี้ค่ะ หลังจากได้ตามที่เราต้องการแล้ว ให้เพื่อนๆจัดทรงรูปดาวให้สวยงามนะคะ ตามที่เราต้องการให้เป็นเหลี่ยมชัดเจน และหยอดกาวไว้ตรงมุมด้านบนของดาวค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นรูปสวยงามนะคะ ประโยชน์ของเหรียญโปรยทานนะคะ ก็ยังช่วยฝึกสมาธิฝึกความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เหมาะสำหรับผู้คนทุกวัยนะคะ ช่วยฝึกความจำและก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จากการนำวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นเหรียญโปรยทาน สุดท้ายนี้ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังฝึกทำเหรียญโปรยทาน เรามาสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีประโยชน์และก็มีคุณค่า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้เพื่อนๆสามารถทำเหรียญโปรยทานได้ออกมาอย่างสวยงาม หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันออกไป ให้เพื่อนๆของเราได้ฝึกทำเหรียญโปรยทานรูปดาวสามมิติด้วยกันนะคะ